สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นวันที่ 2 ตุลา 2563 นะครับเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งนะครับข้าวเหนียว GN11 หรือว่า CP 888 นะครับ หลังที่เฮาปลูกไว้จะประมาณวันที่ 20 กรกฎานะครับ แล้วก็โดนน้ำท่วมประมาณวันที่ 22 สิงหานะครับ ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ข้าวยังบ่ตั้งกอเลยนะครับ โดนน้ำพัดล้มหมดเลยนะครับ แต่ว่าข้าว GN11 นี่เป็นข้าวที่แข็งแรงนะครับ สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้เห็นบ่ครับ ตั้งขึ้นมาแล้วก็ผ่านมาได้ 3 เดือนนะครับ ตกกล้าเดือนมิถุนานะครับ 20 มิถุนา ปลูก 20 กรกฎานะครับ น้ำท่วม 22 สิงหานะครับ แล้วก็ผ่านมาอีกกันยานะครับ เป็นข้าวเดือนที่ 3 แล้วนะครับเนาะ ถือว่าเป็นข้าวที่แข็งแรงนะครับ สามารถฟื้นขึ้นมาแล้วก็ออกฮวงนะครับ ซึ่งข้าวไฮ่นี่นะครับ ผมจับกล้าแค่น้อยเดียว เพราะว่าตกกล้านะครับ น้อยเดียว ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ แล้วก็เอามาปลูกเนี่ย จับกล้าแค่น้อยเดียว ย้านมันบ่พอนะครับ ทีนี้หลังจากที่น้ำท่วมแล้วฟื้นขึ้นมานะครับ ได้ประมาณเดือนกว่าๆ มันก็ออกฮวงแล้วนะครับ 90 วัน แต่ปัญหาคือมันออกบ่พร้อมกันนะครับ สาเหตุอาจสิเป็นเพราะว่า หนึ่ง น้ำบ่ขังนะครับ เพราะว่าเฮาใส่น้ำปุ๊บ ใส่น้ำเต็มนะครับ ยามมื้อเช้า พอยามแลงมาน้ำหายหมดเลยครับ เพราะว่ามันเก็บน้ำบ่อยู่ มันอยู่ใกล้ห้วยเนาะครับเนาะ ข้างๆนี่จะเป็นห้วย ลำห้วยนะครับ มันสูงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ข้าวเนี่ยออกบ่พร้อมกันนะครับ บางจุ่มก็ออกแล้วนะครับ ซึ่งปกติข้าวธรรมดาเฮานี่ ข้าวมะลิ 105 จังซี่นะครับ ถ้าอยู่ในฮ่มเนี่ยมันสิสูงจนท่วมหัวนะครับ แต่ว่าข้าวนี่ขนาดอยู่ในฮ่มนะครับ เห็นบ่ครับ ใต้ฮ่มไผ่หรือว่าฮ่มบักเดื่อเนี่ย มันสิสูงแค่ประมาณเมตรกว่าๆเองนะครับ นี่คือข้าวในฮ่มนะครับ ฉะนั้นข้างนอกปกตินี่ข้าวสูงแค่ประมาณเมตรเดียวเองครับ นี่ครับ เนี่ยช่วงนี้ที่ออกฮวงนี่ สูงแค่ประมาณเมตรเดียวเองนะครับ เป็นข้าวที่เตี้ยแข็งแรงนะครับ ฮวงออกมาถือว่าผมว่าใหญ่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ กำลังออกครับ หลังจากนั้นเฮาสิมาเปรียบเทียบกันนะครับ กับข้าว กข 6 เตี้ยนะครับเนาะ กข 6 เตี้ย ว่าฮวงมันนี่สิเป็นจั่งใด เฮาสิเอาฮวงไปชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกันเบิ่ง แล้วก็นับเม็ดใส่กันว่าครับ ฮวงดีขนาดใดนะครับ ผมก็อยากรู้คือกันนะครับ เฮาสิทำการ วิจัยนะครับ ให้เบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับนะ ถือว่าผลผลิตนี่ใช้ได้นะครับ ถ้าน้ำขังดีๆนี่ ผมว่าสิแตกกอใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ขนาดผมจับแค่สองสามต้นเองนะครับ มันก็ยังแตกประมาณนี้ครับ แล้วก็น้ำบ่ขังนะครับ น้ำบ่เคยขังเลยนะครับ ขังแค่คืนเดียวแห้งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้าวที่แข็งแรงใช้ได้นะครับ หลังจากที่น้ำท่วมมาแล้วครับ พอฟื้นมาก็ตั้งตัวได้ก็เนี่ยครับ ออกฮวงกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าตอนเก็บเกี่ยวนะครับ เปรียบเทียบกับกข6เตี้ยนะครับ เพื่อหาพันธุ์ที่ดีต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ